หนึ่งล้านสี่แสนบาท เป็นไฟก้างปลาทำหลังคาดำเป็นสีเดียวกับหลังคา พาไป test drive ร้อยยี่สิบ เบาะหนัง สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เหมือนปลั๊กไฟบ้าน ปรับได้สี่ระดับจากใจคนขับรถเก๋งคันนี้นะคะ ไม่ใช่ Legender แต่อย่างใด แต่หน้าตาเหมือนตัว Legender หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นสามพัน แต่ไม่ใช่นะคะ คันนี้เป็น Fortuner Leader G นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทเท่านั้นเอง แล้วก็คันนี้นะคะมากับสีขาวมุก ราคาบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่คันนี้จะหล่อกว่าเพื่อนเป็นพิเศษ เพราะว่าคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนไฟให้เป็นไฟก้างปลาแบบตัว Legender หรือตัว จี อาร์ Sport เลย พร้อมกับทำหลังคาดำเรียบร้อยแล้ว เราทำจากโตโยต้าทองรวยสีมาเลยนะคะ ก็คือทำที่ศูนย์นั่นเอง พร้อมอัปเกรดไซส์ล้อค่ะ ล้อเราเปลี่ยนให้ขนาดแม็กยี่สิบนะคะ ตัวแม็กตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาคุยกับที่ปรึกษาการขายนะคะ ว่าเราจะได้ลายไหนนะคะ เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะ มากับล้อยี่สิบ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ลายอื่นก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลย อันนี้เป็นหน้าหล่อๆที่เราอัปเกรดเป็น Legender แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าเดิมนะคะสำหรับหน้าเดิมของตัว Leader เนี่ยเขาจะเป็นตัวนี้เลย ในรุ่น Leader นะคะ Leader ก็จะประกอบไปด้วย Leader S นะคะ ก็คือคันนี้ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็จะเป็น Leader G ล้านสี่สำหรับหน้าเดิมไฟเดิมก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นไฟ bi-beam นะคะตรงนี้ อ่าเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกทางด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าพวกตัว Leader เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Leader S Leader G Leader V นะคะ เขาจะยังเป็นตัวหลังคาสีขาวแบบนี้อยู่นะคะ พร้อมกระจกหูช้างค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะพามาดูรอบรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือเปิดประตู อันนี้จะยังเป็นเดิมๆจากโรงงานอยู่นะคะ ก็คือตัว Leader G นะคะ จะเป็นที่มือเปิดประตูสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้แต่ถ้าเป็น Leader S เขาจะยังเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่ ด้านท้ายเขาก็จะมารูปโฉมเดิมๆแบบนี้เลย ก็คือจะเป็นตัวนี้แต่ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะยังไม่ได้วิ่งเหมือนตัว Legender แต่ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย เพียงแค่ลูกค้าทักเข้ามาคุยกับที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ พร้อมกับตัวสปอยเลอร์ทางด้านนี้นะคะ เราก็ทำสีเป็นสีเดียวกับหลังคา ก็คือจะเป็นสีดำนั่นเอง เดิมๆเขาก็จะเป็นสีขาวอย่างที่รีวิวไปเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ จะติดคำว่า Fortuner นั่นเองค่ะ ทางด้านนี้อ่ะ Leader นะคะ Leader ทางด้านนี้นะคะ ภายในนะคะสำหรับภายในตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะพับเบาะได้โดยดึงจากตรงนี้นะคะ แต่ลูกค้าระวังนะคะ เวลาดึงมันจะเด้งขึ้นเลยนะคะ อ่ะเขาเป็นตัวช่วยผ่อนแรงให้เรานะคะ ตัวนี้เนาะจะมีตะขอไว้เกี่ยวนะคะ เพื่อจัดเก็บ ตรงนี้ อ่ะลูกค้าหลายท่านเกี่ยวผิดนะคะ เอาตัวนี้มาเกี่ยวระวังนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ เอาไว้ดึงเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ตัวยึดตัวเกี่ยวนะคะ เก็บไว้ตัวยึดของมันจริงๆ คือตัวนี้นะคะ ที่จะมีช่องเก็บทางด้านนี้นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราพับไปดูทั้งสองฝั่งค่ะ อ่า พับเบาะออกมาแล้วจะขนของทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เรามีไฟอ่ะ ไฟให้ด้วยนะคะ แต่นี้ไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นหลอด ฮาโลเจนนะคะ ตรงนี้ก็สามารถพับเบาะได้อีกเช่นเคยนะคะ ในการพับเบาะตรงนี้นะคะสาวๆต้องระวังนะคะ เพราะมันจะดีดขึ้นหน้านะคะทุกคน อ่าแต่ข้อดีคือมันจะช่วยเราผ่อนแรงนะคะ นี่ค่ะ สามารถพับเบาะแล้วก็เก็บของได้แบบนี้เลยนะคะ เบาะแถวที่สามนะคะ ตรงนี้น้องๆเด็กๆอาจจะนั่งได้ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะขาชนนิดนึง ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะร้อน เพราะว่าตัวนี้เขามีแอร์ข้างหลังผู้โดยสารตอนที่สามให้นะคะ ตรงนี้เนาะมาค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะพามารีวิวข้างในกันนะคะสำหรับภายในของ Fortuner Leader G นะคะ เขาจะมาเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำทั้งคันเลยนะคะ คุมโทนกับตัวคอนโซลทางด้านหน้าตรงนี้สำหรับเบาะนะคะ เบาะเขาจะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น Leader S นะคะ Leader S ยังจะต้องเป็นแบบปรับแมนนวลอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว G เนี่ยเราจะเป็นตัวอ่ะปรับไฟฟ้าแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นจอแบบทัชสกรีนให้ขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงค่ะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายแน่นอน โอเค มาเห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ แน่นอนตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้นะคะ ทางด้านนี้ อ่ะกล้องถอยหลังให้นะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้สามารถรองรับบลูทูธ การโทรนะคะ กับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แน่นอนค่ะ รับสายวางสายที่ก้านพวงมาลัยได้เลย พร้อมกับคำสั่งเสียงทางด้านนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นปุ่มโหมดโฮนะคะ คือโหมดเงียบนะคะ เราสามารถที่จะเลือก control ได้จากตรงนี้เลยนะคะ Fortuner นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ขั้นเกียร์ก็คือเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ สุดคลาสสิกของเรา พร้อมกับตรงนี้จะมีโหมดให้เลือกนะคะ โหมด Eco หรือ Power ขณะเร่งแซงเบรกมืออ่ะทางด้านนี้นะคะ เป็นหุ้มหนังมาให้นะคะตัวนี้เนาะ เบรกมือ ตรงนี้มีที่วางแก้วให้นะคะ ที่วางแก้วให้ทางด้านนี้ พร้อมกับมี ยู เอส บี เอ ให้นะคะ ทางด้านนี้ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะ ถัดมานะคะ Air Auto อ่ะ Air Auto ก็มีให้ทางด้านนี้นะคะสำหรับปิดแอร์ตรงนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะแอร์นะคะอ่ะข้อดีเลยก็คือตรงนี้จะมีแอร์อิสระแยกซ้ายขวาให้นะคะ เราสามารถที่จะปรับลดอุณหภูมิตามใจได้เลยสำหรับคุณผู้ชายที่ขับรถนะคะขี้ร้อนอาจจะแบบปรับลง อย่างนี้แล้วคุณผู้หญิงสาวๆขี้หนาวนะคะ ก็ปรับได้ตามใจชอบเลย ไม่ต้องไม่ต้องมาแย่งกันนะคะ ว่าแบบว่าเอ๊ะฉันร้อนเธอหนาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถปรับได้ตามใจเลย ตรงนี้นะคะ จะมีไฟส่องสว่างแผนที่ให้ ตัวนี้จะยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ จะเป็น หลอดไส้ธรรมดา เราสามารถเลือกได้นะคะ เปิดขณะประตูเปิดกล่องเก็บใส่แว่นก็ยังมีมาให้อยู่ ตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ Fortuner จิ้มได้นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นช่อง cool box นะคะ สามารถเก็บความเย็นได้สำหรับตัวมาตรวัดเรือนไมล์นะคะ ตรงนี้เนาะเราจะสามารถเช็คสถานะต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น Trip A Trip B โหมด Eco Power ก็โชว์ตรงนี้หมดเลย รวมทั้งสถานะต่างๆของรถยนต์สำหรับอันนี้นะคะก็เป็นประตูเปิดไว้นะคะ สัญลักษณ์เขาก็จะโชว์เป็นรูปประตูเปิดสำหรับ Leader G ขึ้นไปนะคะ จะเป็นปุ่ม Push Start ทางด้านนี้ เป็นเครื่องยนต์ยูโรห้านะคะ จะมีปุ่มไล่เขม่าไอเสียทางด้านนี้ ลูกค้าหลายท่านไม่ต้องตกใจนะคะ รถรุ่นใหม่ๆของทาง Toyota ดีเซลนะคะ เขาบังคับให้ปุ่มเขม่าไล่ไอเสียตรงนี้นะคะ เวลากดใช้งาน เครื่องยนต์เขาจะทำการเร่งแบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือเครื่องยนต์จะฟืดฟืดฟืดคือดังนิดนึงแต่ว่าอยากจะให้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ กับปุ่มการทำงานไล่เขม่าไอเสียตรงนี้ ลูกค้าอาจจะตกใจนะคะว่าเครื่องมันเร่งแบบเหมือนมีคนไปเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องตกใจค่ะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวน้องก็ทำงานแล้วก็หายไปเอง อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ตรงนี้สามารถปรับระดับได้เด้อเป็นเบาะหนังสีดำที่วางแขนเท้าแขนให้ทางด้านนี้นะคะ พร้อมกับที่วางกาแฟ ตรงนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ น้ำหวานชอบมากเลยนะคะ ตรงนี้มันสามารถที่จะวางแก้วกาแฟแล้วก็นั่งแบบนี้ได้เลย ผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งสามท่านสบายสบายนั่งสองท่านยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลย ทางด้านหลังนะคะ ไม่น้อยหน้าคนข้างหน้าก็คือเรามีแอร์ข้างหลังให้นะคะ มันจะสามารถปรับระดับแรงลม control ด้วยตัวเองจากตรงนี้ได้ด้วยเลย ปรับระดับแรงลมได้ตรงนี้อ่า หรือจะเปิดเป็นโหมด auto ก็ได้เช่นเดียวกัน มีผู้สูงอายุเดินทางมาด้วย แล้วขี้หนาวก็สามารถจะปิดแอร์แล้วก็รับแอร์จากข้างหน้าแบบเบาๆก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะต่อเพื่อที่จะต่อโทรศัพท์ได้นะคะ หัวต่อแบบข้างหน้า แล้วก็ตัวนี้ถ้าได้มีชอบมากเลยสำหรับเราเดินทางไกลเสียบปลั๊กเหมือนปลั๊กไฟบ้านทางด้านนี้ได้เลย จะสังเกต headroom legroom นะคะ ก็ยังเหลือนะคะ น้ำหวานสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็ยังรู้สึกว่านั่งสบายอยู่ เดี๋ยวเราลองปรับระดับเบาะมาข้างหน้านะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ก็ยังนั่งสบายอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับที่เท้าแขนทางด้านนี้นะคะ เป็นตัวหุ้มหนังให้นะคะ ไม่ใช่ตัวพลาสติก เวลาเราเอาตะซอกไปเท้าเนี่ยค่ะ เราก็จะไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราพาไป test drive ละกันนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถ test drive ของทางโตโยต้าทองรวยสีมาของเรา ลูกค้าที่สนใจอยากจะทดลองสมรรถนะนะคะ ก็ติดต่อที่ปรึกษาการขายของเราเข้ามาได้เลย เครื่องยนต์แรงนะคะ จากใจคนขับรถเก๋งธรรมดามาก่อนนะคะ อันนี้เป็นเครื่อง สอง พันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็ตามสไตล์รถ พี พี วี สำหรับพวกรถ พี พี วี หรือว่าจะเป็นรถกระบะยกสูง Prerunner ทัศนวิสัยในการขับขี่เขาค่อนข้างที่จะสูงก็รถเก๋งหรือรถ เอส ยู วี เราเห็นสิ่งต่างๆได้กว้างแล้วก็ได้ไกลมากยิ่งขึ้น เปิดเป็น Air Auto ไว้ สักพักนึงน้องเขาจะทำงานแบบอัตโนมัตินะคะ ภายในห้องโดยสารเราเย็นแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะลดอุณหภูมิให้เอง แล้วก็คันนี้นะคะที่แสงเข้ามาเยอะแบบนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ test เรายังไม่ได้ติดฟิล์มสำหรับฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้เลย แจ้งกับที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยว่าจะเอาบานหน้า สี่สิบ หกสิบ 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 หรือ หกสิบ แปดสิบ นะคะ สามารถแจ้งเซลล์ของเราเข้ามาได้เลย ฟิล์มก็จะมีทั้งแบบธรรมดา เซรามิก ไฮคูลาบีน่า สาม เอ็ม แจ้งเข้ามาได้เลยว่าอยากได้ฟิล์มยี่ห้อไหนเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้ ตัว Leader G นะคะ เขาจะมีตัว Blind Spot ให้ด้วย เวลามีรถอยู่ข้างๆ ตัวรถเรา Blind Spot เขาจะทำงานเป็นแสงไฟนะคะ เห็นไหมคะสำหรับพวงมาลัยมันจะเป็นแบบ power จะรู้สึกหนักๆในช่วงเราทำความเร็วสูงๆสำหรับจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบเสียบสายอยู่ตัวนี้จะยังไม่ใช่ไร้สาย หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากที่จะเชื่อมต่อบลูทูธหรือ Apple CarPlay แนะนำให้เป็นการจอดรถให้หยุดนิ่งค่อยทำการเชื่อมบลูทูธต่างๆ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมากนะคะก็ Leader S และ Leader G คันนี้ค่ะ ก็ยังตอบโจทย์อยู่ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ก็มาจะไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot ข้างนะคะ ความปลอดภัยปุ่ม Push Start เอ่ย แล้วก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับพวงมาลัยนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านั้น คันนี้ปรับได้สี่ระดับนะคะ ก็คือขึ้นลงหรือเข้าหาตัวออกหาตัว แล้วก็จะเป็นขึ้นลงอย่างนี้อ่าปรับได้นะคะ นี่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Toyota Fortuner Leader G ลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าน้ำหวานนะคะ รีวิวผิดพลาดตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เอาไว้ได้เลย ถ้าใครอยากแต่งหน้า จี อาร์ Sport หล่อๆ ที่ โตโยต้าทองรวยสีมาของเรานั้น มีบริการชุดแต่ง จี อาร์ Sport แท้รอบคันให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันเลย หรือใครอยากเดิมๆ หรือแต่งแค่เป็น Legender แบบนี้ก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยโตโยต้าทองรวยสีมาเรามีทั้งหมด
แล้วก็นะ
สาม สาขาค่ะ ใกล้ที่ไหนเข้าไปใช้บริการที่นั่นได้เลย แล้วก็ทั้ง
นะ
สาม สาขานะคะ เป็นโปรโมชั่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าซื้อที่ไหนบอกได้เลยค่ะ ว่าอุ่นใจแน่นอน เพราะว่าออกรถที่ไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าทองรวย
ของ